สวัสดีนะครับผมสวัสดีกับเราในช่องพังแม่มูลนำโชคนะครับ วันนี้ก็สวัสดีตอนเช้าๆอีกเช่นเคยครับผม วันนี้พ่อควานครับผมพ่อควานประสิทธิ์ก็ จะมาอัปเดตครับบ้านพังบ้านของแม่มูลครับตอนนี้ ก็สร้าง ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมก็จะขึ้นบ้านใหม่อยู่ครับแต่ว่า ก็ยังเหลือแต่ค่าแรงช่างครับ ก็เราจะขึ้นเอา เลิกเลิกงามยามดีเนาะ <laughs> ครับเลิกงามยามดี ครับก็ทำเสาตรงตรงเป็นตัวที่แม่มูลดูก็เป็นเสาสี่ต้นครับแล้วเราก็จะ ต่อออกไปด้านข้างอีกหน่อยนึงครับเพื่อไว้เป็นที่เก็บหญ้าเก็บอะไรครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศ บริเวณครับบริเวณ บริเวณบ้านเนาะบริเวณรั้วครับมะม่วงครับขนุน มะม่วงปีนี้ ลูกไม่ค่อยดกเหมือนทุกปีครับผมทุกปีจะดกมากเลย ปีนี้ไม่รู้เป็นไรครับ ลูกไม่ค่อยดกเท่าไหร่ ก็มีหลาย หลายสายพันธุ์อยู่ ทั้งเขียวเสวยน้ำดอกไม้ครับ มะม่วงป่าก็มีนี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศทางเข้าครับ ทางเข้ามาบ้านแต่เวลาถ้าฝนตกมามากๆก็ เฉอะแฉะครับ ไม่ค่อยมีที่ระบายเท่าไหร่ โครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผมใช้หลังคาสี เรียกอะไร สีเลือดนกเลือดหมูเรานี่แหละครับ กว้างก็ กว้างแปดเมตรครับ ยาวเก้าเมตรครับ กว้างแปดยาวเก้า นี่ก็จะเป็นส่วนของมืดไหมครับผมเออ ส่วนของข้างบนโครงหลังคาครับ ในส่วนของข้างบนโครงหลังคา แต่ก่อนข้างล่างยายก็แกก็จะปลูกผักครับแต่ว่า แม่มูลเลยมาแย่งที่ของยายก่อน นู่นสวนผักยายจะอยู่ฝั่งนี้ครับ ก็เราก็ขยับออกมาให้ ยายแกปลูกอีกหน่อยนึงมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สวนผักด้วยแล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นแปลงหญ้าอีกหน่อยนึง ก็จะปลูกเป็นกล้วยครับ กล้วยไว้ กินลูกแต่ส่วนมากจะไม่ได้กินลูก มะม่วงคือตาย มะม่วงเป็นหนอนกอหรือเปล่าเนาะมะม่วงนี่ นี่ก็จะเป็นบ่อน้ำครับโอ้ลึกอยู่ บ่อน้ำแต่ก่อนก่อนที่เรายังไม่มีอ่า ยังไม่ได้ต่อท่อประปาเข้ามา นี่ก็สวนผักสวนพริกครับ เราปลูกเองกินเองครับ เป็นพริกเป็นพวกผักสลัด ผักชี ครับ ผักชีเอ่อ ซีลาวเนาะบ้านเฮาเอิ้นซีลาว ชีฝรั่งซีลาวแล้วก็ต้นหอม พริกพึ่งออกลูกครับ ใช้ปุ๋ยมูลของแม่มูลนี่แหละครับผม <laughs> มันจะสวยมันจะงามด้วย เพิ่งออกดอกออกลูก ตัวนี้ก็จะเป็นผักสลัดครับนี่ แม่แม่ท่านใดอยากกินก็บอกเด้อ เมื่อวานฝนตกโอ้ลมแรงมากเลยครับผม แต่บรรยากาศช่วงที่เช้ามาก็เป็นอ่า กำลังชุ่มฉ่ำเลย มะละกอครับโอ้มะละกอต้นเล็กๆแต่ว่าออกลูกแล้วครับนี่ ต้นไม่ถึง ต้นถึงแค่โคนต้นขาครับแต่ว่ามีลูกแล้วสองลูกสามลูกแล้วเป็นพันธุ์อะไรไม่รู้พันธุ์เตี้ยๆเนาะ พวกนี้กินง่าย เก็บง่ายกินง่ายครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสลัด ผักสลัด แล้วก็พริก ผักชีฝรั่ง ผักชีจีนบ้านเฮาครับอันนี้ก็พริก นางรักนางรัก พริกยายแกก็จะปลูก ประมาณนี้ครับพอ เก็บกินเองได้ ไม่ได้ซื้อเขา แปลงหญ้าโดนฝนเขียวเออเขียวขึ้นมาเลยครับผม โดนฝนแป๊บหนึ่งเขียวขึ้นมาเลย เมื่อวานฝน ลม ลมแรงมากด้วย โครงสร้างบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็วันที่สิบแปดเอ้ยเอ้ยสิบแปดด้วยครับเด้อพรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้ก็จะทำการขึ้นบ้านใหม่เอาฤกษ์เอาชัยครับให้แม่มูลเข้ามาอยู่ในร่ม ร่มเงา ของบ้านครับ ก็เหลือ อีกนิดหน่อยครับผม ก็ขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับเด้อขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ให้เรา มีวันนี้ที่ให้แม่มูลได้มีที่หลบแดดหลบฝน ครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญ ที่ขาดไม่ได้เลยครับนี่ ครับคุณแม่ คุณแม่สุนีนะครับเนาะคุณแม่สุนีอินทรักษาครับ คุณแม่สุนีอินทรักษาแม่ควานจิ๋วครับผมขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับ แล้วก็แม่ๆอีกหลายท่านด้วยนะครับแล้วก็แม่ๆอีกหลายท่านด้วยครับที่ท่านได้ เสียสละครับทรัพย์คนละเล็กคนละน้อยครับที่เป็น สะพานบุญหรือว่าที่ท่านได้ร่วมสร้างครับร่วม เป็นร่มไม้ชายคาครับเป็นร่มเป็นเงาให้ น้องน้องช้างครับหลายๆเชือกนะครับเด้อได้มีที่หลบแดดหลบฝนนะครับเด้อขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณทุกทุกทุกท่านเลยครับ ก็พรุ่งนี้ครับก็จะเป็นฤกษ์งามยามดี ฤกษ์งามยามดีได้ขึ้นเอาฤกษ์เอาชัยครับ พ่อควานก็เพิ่งมาทำ ทำหลัก ให้เมื่อวานแต่ก็ยังไม่เสร็จเพราะว่าที่มันอาจจะต่ำไปหน่อยนึงคือ ก็จะหาดินหาอะไรมามาถมอยู่ครับหาถมเพิ่มเพื่อให้มันสูงอีกหน่อยนึง แต่ก็ยังขาดอีกหลายอย่างอยู่ครับสายไฟนู้นถ้าไอ้พวกไฟฟ้าอ่ะก็ยังไม่มี เป็นพวกไฟพวกอะไรก็ยังไม่มีครับ ก็ค่อยๆทำไปครับผมอาจจะไม่ได้เร็ววันแต่ก็ ทำไปเรื่อยๆครับแต่ก็ทำทำไปเรื่อยๆ กล้วยก็กำลังจะออกลูกออก หวี ผักงามมากเลยสวยมากๆผักพริกด้วย วันนี้วันช่วงเช้าบรรยากาศดีครับผม บรรยากาศเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกเลยตอนเช้ามาเลยชุ่มฉ่ำเลย แต่ตอนกลางวันจะร้อนอบอ้าวมากๆเลยครับ ตอนกลางวันก็จะร้อนอบอ้าว มะเขือมะเขือพวงโอ้ยมะเขือ นี่ก็จะได้เอาออกครับจะได้ปรับพื้นที่ให้ แม่มูลเข้ามานอน โอ้มะม่วง มะม่วงดกอยู่ครับมันมีต้นนี้ดกแต่ไม่รู้พันธุ์อะไร พวกนี้กินสุกกินเปรี้ยวไม่ได้โอ้ยกินกินดิบเออกิน สดมันจะมันจะเปรี้ยวครับต้องต้องรอให้สุกก่อน ก็ต้องปรับพื้นที่อีกหน่อยนึงรอดินรออะไรเข้ามาพวกตอนนี้มันจะเป็นดินเหนียวครับ ถ้าเวลาฝนตกมานี่โอ้ยเดินไม่ได้เลยติดหมดเลย ฟังก็ต้องหาอะไรมา เอาดินเอาอะไรที่พอพอปะหน้าได้ บริเวณนี้ก็เก็บเทรลเลอร์รถ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อขอบคุณหลายๆท่านเลยนะครับเด้อขอบคุณหลายๆท่านที่ได้ เสียสละทรัพย์ทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ให้แม่มูลได้มาวันเอ่อได้มีวันนี้ครับผม หลังคาสีแดงเลยสีแดงเลือดนก ครับพรุ่งนี้นะครับเด้อร่วมแม่แม่เอ่อ เรียนเชิญแม่แม่ทุกๆท่านเลยนะครับเรียนเชิญแม่แม่ทุกๆท่านเลยนะครับเข้า มาขึ้นบ้านใหม่กับ พังแม่มูลของเราครับเรียนเชิญแม่แม่ทุกๆท่านเลย นี่ก็เป็น อัปเดตนะแม่เนาะอัปเดตให้ดูเพราะว่าใช้เวลาสร้างมาก็ตั้ง หลายเดือนอยู่ครับผม หลายเดือนอยู่ครับ รายละเอียดครับรายละเอียดเดี๋ยวพ่อควานจะชี้แจงภายใน ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเลย ครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดไว้ไว้ไว้คลิปหลังครับผม เพราะว่ามันก็ยังไม่ มาเรียบร้อยเท่าไหร่เนาะครับเนาะ ครับก็ใช้งบไปประมาณ แสนกว่าคะแนนครับแสนห้า แสนห้าถึงแสนหกคะแนนนี่แหละครับผม เพราะว่าช่วงที่เราทำนี้อุปกรณ์แพงเหลือเกินครับพวกเหล็กพวกอะไรนี่ แพงมากๆเลย ก็ขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับผมขอบพระคุณอีกครั้งเด้อจากใจบ้านพังแม่มูลครับผม ครับฝากแม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับฝากกดติดตามฝากกดให้กำลังใจฝากกด ซับสไครบ์ ฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้เราด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีครับผมขอบคุณมากๆเลยครับเด้อขอบคุณแม่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม